โรคสมองเสื่อมนะคะ เป็นโรคที่พบได้ในผู้สูงอายุค่ะ ปัจจุบันในประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ดังนั้นปัญหาเรื่องโรคสมองเสื่อมคงเป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ โรคสมองเสื่อมนะคะ คือโรคที่มีการทำงานของสมองเสื่อมถอยลงในภาพรวม อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยที่คนทั่วไปจะรู้จักคือมีปัญหาเรื่องความจำ
รู้ตัวน่าจะสัก สองสาม ปีมาแล้วนะคะ จากการที่คุณแม่ถามซ้ำที่เราสังเกตเห็นถามแล้วเราตอบไปแล้ว ก็ถามซ้ำอีก คุณแม่จะกังวลเรื่องเงินเดือน เงินเดือนเข้าหรือยังลูก เข้าแล้วค่ะคุณแม่ ข้าราชการบำนาญเข้าวันที่ ยี่สิบห้า ผ่านไปได้แป๊บนึงถามอีกแล้ว เงินเดือนคุณแม่เข้าหรือยังลูก อย่างเงี้ยค่ะ
จะจำไม่ได้ว่าฉันจะต้องสระผมไหมฉันสระไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยยอมออกไปข้างนอกค่ะชวนชวนออกไปข้างนอกก็จะบอกว่าขี้เกียจไปขี้เกียจแต่งตัว
จริงๆอาการของโรคสมองเสื่อมเนี่ยสามารถจะแสดงออกมาได้หลากหลายรูปแบบขึ้นกับว่าบริเวณของสมองที่เกิดพยาธิสภาพนั้นคือบริเวณใด ถ้าเป็นสมองส่วนความจำคนไข้ก็จะมาด้วยปัญหาของอาการขี้ลืมหลงลืม แต่หากเป็นสมองส่วนหน้าเนี่ยก็จะกระทบต่อระบบความคิดการตัดสินใจ การควบคุมพฤติกรรมและอารมณ์ รวมถึงอาจจะเกิดปัญหาออกมาเป็นอาการทางจิตเวชได้ หรือหากว่าเป็นสมองส่วนหลังเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการกะระยะ เรื่องของการมองเห็น หรือบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการควบคุมแขนขาให้ทำกิจกรรมที่เคยทำได้ตามปกติ อาการของโรคสมองเสื่อมมักจะค่อยๆพัฒนาขึ้นมาทีละนิด โดยเป็นระยะเวลาอาจจะเป็นเดือนถึงเป็นปี และอาการที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยค่ะ
คือบอกคุณแม่ไหมว่าคุณแม่เริ่มลืมอะเหรอคะ เพราะถ้าคุณแม่ถามบ่อยๆก็บอกว่าบอกแล้วค่ะคุณแม่อธิบายคุณแม่ฟังแล้วคุณแม่ลืมนะคะ ซึ่งพอบอกว่าคุณแม่ลืมนะคะ เดี๋ยวเขาก็ลืมอะค่ะว่าเราบอกไปแล้วว่าลืมอะค่ะ ไม่รู้อะไรมันเกิดก่อนอะไร
พยายามที่จะไม่หงุดหงิดด้วยนะคะที่บ้านเนี่ยเนื่องจากว่าจะใช้วิธีว่าสลับสลับกันบางทีเราเราไม่ไหวเราก็เลี่ยงๆอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
โรคสมองเสื่อมกับความขี้ลืมเนี่ยจะต่างกันตรงที่ความขี้ลืมจากโรคสมองเสื่อมเนี่ยค่ะ คนไข้มักจะลืมไปทั้งเหตุการณ์ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคนไข้เนี่ยไปช่วยลูกหลานทำอาหารนะคะ เขาอาจจะอุ่นแกงจืดสักชามหนึ่ง ระหว่างที่รับประทานอาหารด้วยกันเกิดมีคนนึงบอกว่าอ้าวแม่ ยังไม่ได้กินแกงจืดเลย แกงจืดอยู่ที่ไหน คนไข้ก็จะจำไม่ได้เลยว่าเคยมีเหตุการณ์ที่เขาช่วยอุ่นอาหารนั้นเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเป็นปัญหาเพียงความขี้ลืมเนี่ย พอมีใครเตือนอะไรขึ้นมาสักนิดนึง เราก็อาจจะนึกขึ้นได้ แล้วก็รีบกระวีกระวาบไปเอาแกงจืดถ้วยนั้นกลับมา สาเหตุเท่าที่เราค้นพบแล้วเนี่ย จริงๆโรคสมองเสื่อมเนี่ย เราพบว่ามีโปรตีนที่ผิดปกติไปสะสมอยู่ในบริเวณต่างๆของสมองนะคะ ปัจจัยทางด้านพันธุกรรม เราจะพบว่าก็อาจจะมีประวัติคนในครอบครัวเคยมีอาการของโรคสมองเสื่อม หรือว่ามีอาการทางจิตเวช หรือปัจจัยในด้านส่วนตัวของคนไข้คือเขามีโรคประจำตัวยกตัวอย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวาน หรือโรคหัวใจ ปัจจัยอื่นๆที่อาจจะก่อให้เกิดอาการของโรคสมองเสื่อมค่ะ เช่น อุบัติเหตุที่สมองได้รับการกระทบกระเทือน มีอาการชักทำให้สมองขาดออกซิเจน โรคหลอดเลือดสมองที่ทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้อย่างปกติ การใช้สารเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อสมอง ขั้นตอนในการวินิจฉัยโรคสมองเสื่อมนะคะ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือการได้ประวัติจากผู้ป่วยและญาติ เมื่อเราได้ประวัติจากผู้ป่วยและญาติ และได้ทำการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว แพทย์จะส่งให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ทำการทดสอบการทำงานของสมองเพิ่มเติม โดยจะเป็นการตรวจสมรรถภาพการทำงานของสมองด้านต่างๆ ถึงแม้ในปัจจุบันเราจะยังไม่มีวิธีการรักษาโรคสมองเสื่อมให้หายขาดแต่เรามีวิธีการหรือมียาที่จะช่วยชะลอการดำเนินโรคของโรคสมองเสื่อมค่ะ สมองก็เหมือนกับกล้ามเนื้อ ถ้าเราไม่ใช้กล้ามเนื้อก็ฝ่อไป โดยเฉพาะในวัยที่เข้าสู่วัยสูงอายุแล้ว ควรจะทำกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้สมองเนี่ยยังคงได้ทำงานเต็มศักยภาพให้มากที่สุด
คือก็จะพยายามหากิจกรรมที่คุณแม่ชอบนะคะอย่างแต่ก่อนคุณแม่ชอบเอ่อปลูกต้นไม้ เย็บผ้า หลานก็จะเอาตุ๊กตามาให้คุณแม่เย็บเสื้อให้ตุ๊กตา พยายามหากิจกรรมที่คุณแม่ชอบแล้วทำได้
วิธีการในการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองเสื่อมนะคะ ข้อแรกเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นอาการทางด้านสมอง หรืออาการทางด้านอารมณ์ ความคิดหรือปัญหาพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในผู้ป่วยนั้นน่ะเป็นผลมาจากความเจ็บป่วย เพราะการทำงานของสมองที่ผิดปกติไป ข้อสองคือเราต้องพยายามช่วยสนับสนุนให้ผู้ป่วยเนี่ยเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเอง โดยใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างสูงสุด แต่เรามีหน้าที่ในการเข้าไปช่วยเหลือเมื่อมีความบกพร่องของการทำงานของสมองบางอย่างเท่านั้น จุดมุ่งหมายของการดูแลผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมของเราคือทำอย่างไรให้ท่านได้ใช้ชีวิตอยู่กับเราอย่างมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตสูงสุดค่ะ